คือผมอยากแชร์ความเป็น culture ของตัวเองที่แบบผมชอบความเป็นอเมริกัน eighty ผมชอบ culture ตรงนี้มากแล้วเฮ้ยทำไมคนอื่นจะมามีส่วนร่วมกับเราไม่ได้ที่ผ่านมาสมัยเด็กผม ก็ชอบฟังอะไรที่แบบเป็นดนตรีสากลอยู่แล้วนอกอยู่แล้วก็ทั้งฮิปฮอปป๊อปพังร็อกก็ไม่รู้ทำไมว่าทำไมมันต้องมาจบที่ eighty วะผมว่า eighty มันมีเสน่ห์ของมันทั้งการแต่งตัวดนตรีรถยนต์บ้านเมืองคือทุกอย่างมันดูมีความน่าสนใจในแบบอเมริกันก็เลยกำเนิดร้าน Back in Time ขึ้นมา สวัสดีครับผมคริสนะครับและนี่คือร้าน Back in Time ครับ คอนเซปต์ร้านนี้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแต่ผมอยากให้มันมีความสนุกเข้ามาอยู่ในร้านด้วยอย่างเช่นได้เพื่อนเพิ่มอะไรอย่างนี้เข้ามาพูดคุยต่างๆเกี่ยวกับย้อนวันวานในความเป็นหนัง eighty อย่างเพื่อนผมก็มีคนที่แบบชอบหนังเรื่อง Top Gun อย่างเงี้ยก็มาคุยกันได้ทั้งวันมันคือการแบบว่าเราได้แชร์สิ่งที่เราชอบด้วยกันของร้านนี้แล้วก็ได้สนุกเฮฮาไปด้วยกัน
Baby, you give me ice and fire.
คือมันกำเนิดมาจากส่วนตัวผมอยากมีคาเฟ่หรือบาร์เล็กๆไว้เมา เอาตรงเลยคือเป็นคนขี้เมาแล้วเผอิญว่ามี partner เขามีไอเดียอยากจะเปิดร้านขายนม แบบพวกนมสดขนมปังอะไรอย่างนี้แต่แบบ แค่ basic แค่แบบขายข้างถนนปกติเหมือนกับลูกค้าซื้อแล้วก็ไป ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ส่วนตัวอยากมีบาร์อยู่แล้วอยากมีร้านที่เป็นคาเฟ่ด้วย ทำไมไม่ร่วมมือกันทำ จะได้ออกมา คนละครึ่งแล้วก็ win-win กันทั้งคู่ ก็เลยกำเนิดร้าน Back in Time ขึ้นมา
Your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
มันมีความสุขจริงๆนะได้ทำแบบสิ่งที่ตัวเองแบบชอบจริงๆอ่ะคือกล้าพูดว่าถ้าให้นอนอยู่ที่ทุกวันก็นอนได้อ่ะมันเหมือนบ้านหลังที่2ไปแล้วอ่ะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงตี 2ครับ ร้านนี้เป็นร้านเปิดกลางคืนด้วยทำงานมาเหนื่อยๆเรียนมาเหนื่อยๆแวะมาร้านนี้ได้มานั่งชิลก่อนค่อยกลับบ้านก็ได้หรือถ้านักศึกษาอยากมานั่งแบบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็ได้ หลักๆความที่ผมชอบที่ eighty แรกๆเลยอ่ะคือมันเริ่มมาจากรถก่อน1คัน Ferrari Testarossa ปี 1984 ผมเล่นเกมตู้ แล้วคนก็ทักว่าเฮ้ยเนี่ยมันรถจากซีรีส์ดังเรื่องนึงในอเมริกาชื่อว่า Miami Vice แล้วผมไปหาข้อมูลมาแล้วระหว่างหาข้อมูลผมก็เจอสารพัดเลยว่า คือ Google มันเด้งมาแบบทั้งรถทั้งดนตรีทั้งภาพทั้งความเป็นอยู่ในยุคนั้นคือแล้วผมก็เริ่มเข้าลึกไปเรื่อยมันไม่ใช่แค่รถแล้วมันเข้าไปแบบทั้งด้านดนตรีมั่งทั้งเรื่องซีรีส์ทั้งเรื่องหนังคือจากนั้นผมก็บ้าความเป็นยุค 80 มาเลย เมนูหลักๆของร้านเนี่ยเราจะขายหลักๆก็คือในเรื่องแบบความเป็นอเมริกันคาเฟ่จะเน้นไปทางขนมแล้วก็มิลเชคเป็น main หลักก็จะมี เบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยแนะนำสปาเกตตี้ด้วย คือบางอย่างเราก็ไม่ได้อเมริกันจ๋า100%เราเน้นทำแบบว่ามานั่งกินง่ายๆกันชิลๆสบายๆแต่สไตล์ร้านเนี่ยจะคือความเป็น eighty หมดเลย รวมถึงดนตรีที่เปิดในร้านด้วยก็เป็น eighty แต่ลูกค้าก็สามารถ request ขอเพลงได้
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
พูดตรงๆนะ เปิดมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเจ๊งหรือเปล่า แต่ก็ยังอยากทำต่อ กล้าพูดตรงๆเลยว่า ทั้งหมด คือไม่รู้จะเอาอะไรมาเดิมพันแล้วนอกจาก โอเค เป็นคนเล่นรถอ่ะ คือมีรถอยู่2คัน ถ้าเจ๊งก็คือขายรถทิ้ง2คัน คือเป็นความเสี่ยงมาก
แต่อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตได้ทำ
ๆ ได้ทำมันมีความสุขจริงๆนะ ได้ทำแบบสิ่งที่ตัวเองแบบชอบจริงๆอ่ะ ถ้าอยากมานั่งชิล อยากมาพูดคุย อยากมาพักผ่อน คือได้ทุกอย่าง ขอแค่อย่ามาทำอะไรเหี้ยในร้านก็พอ <laughs> แต่คือผมต้อนรับหมด ผมไม่ได้ expect ว่าต้องเป็นคนจำพวกไหนเท่านั้นอะไรอย่างนี้ คือขอแค่คุณ enjoy กับร้านผม ผมก็ดีใจแล้ว